เอาตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าใครที่มองหารถที่แบบว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปใช้หารายได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะมา แนะนำเป็นตัว Toyota Commuter นะครับนี่เลยเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะเอาไว้ใช้ทำหากินได้เดี๋ยวให้น้องออมมานี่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 
ชื่อมี่ค่ะ
เออน้องมี่นะก็ เดี๋ยวน้องมี่เขาเปลี่ยนยางใหม่นะครับนี่อะไรนะโอเคน้องมี่บอกโอเค ก็คือเป็นโปรโมชั่นไปเนาะก็โปรโมชั่นคันนี้นะครับถ้าออกวันนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับเอาไปเลยยางใหม่สี่เส้นนะครับปีสองพันยี่สิบหกนะภายในสวยมากเลยนะคาสปาใหม่หมดเลยนะครับลองดูได้นะนะคือเรื่องของเบาะเอามาดูผมค่อนข้างที่อยากโชว์เบาะนะตัวนี้เบาะใหม่นะคือคาสปาจนใหม่แบบใหม่แบบใหม่เลยไม่ฝุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ เลขไมล์อยู่แสนกว่าครับคันนี้นะรถตู้เลขไมล์อยู่แสนกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บๆนี่ครับเพื่อนๆลองดู ป้าบตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับในรูปแบบมาแบบสีเทาๆหน่อยเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนกว่าเท่านั้นเอง เอาละเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยโอเคเห็นแล้วแหละว่าด้านหน้าเป็นยังไงแล้ว ห้องผู้โดยสารล่ะอ่ะมาดูครับ เปิดขึ้นมาครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแผงนี้นะครับคือจะจัดใหม่หมดเลยนะครับลำโพงเราจะใส่ให้เรียบร้อยนะลำโพงนี้เบิกใหม่นะครับแล้วก็การทำความสะอาดฟื้นฟูอะไรพวกนี้ทำใหม่หมดเลย ฝ้า <laughs> เรียกฝ้าโถเอ้ย <laughs> เออเรื่องพรมเพดานอะไรพวกนี้นะครับคือทำความสะอาดให้ใหม่อันนี้ปูใหม่นะปูใหม่หมดประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็พวกเบาะพวกนี้ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับคาสปาใหม่หมดเลยนะแล้วก็พื้นดูดิไม่ขาดไม่อะไรนะสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับลองดูได้เนาะอันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆอ่ะก็คือ เอ่อมีแผนว่าเราจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเอาช่วงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง อ่ะมาดูครับอ่ะ เปิดให้ดูปึ๊บ นะให้ดูปึ๊บไม่ต้องถ่ายติดพี่แล้วถ่ายเข้าไปดูเลยนะคือชุดนี้จะเปลี่ยนใหม่ นี่ชุดนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับลำโพงแต่ละแต่ละที่เนี่ยคือจะเปลี่ยนใหม่ยกเซตเออแล้วก็คันนี้น่าจะมีหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็ดูไฟครับ ไฟตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ นะตัวนี้เปลี่ยนไฟให้ใหม่เรียบร้อยเลย เออเพื่อนๆคือเอาไปแบบว่าใช้งานได้เลยอ่ะไม่ต้องแบบว่าไป เปลี่ยนอะไรละเนาะก็เอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับพี่ๆก็น่าจะมีแค่เอ่อ จ่ายค่างวดนะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำราคาพิเศษให้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูป้ายก่อนนะผมทำราคาพิเศษให้ให้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นราคาสองเอ้ยหก สอง แปดนะครับหรือ หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะคลิปนี้พิเศษครับ หกแสนแปดพัน บาทจบครับส่วนลด สองหมื่น จบครับเป็นไงครับเพื่อนๆสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสน กว่ากว่ากิโลนะครับแต่ต้นๆนะก็ใครสนใจรถมือสองนะครับร้านมาริโอ้มอเตอร์ก็เรียนเชิญครับลำลูกกาติดเส้นที่ใหม่จังหวัดปทุมธานีนะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะอย่าลืมคอมเมนต์กัน